เฮ้ยเขาบอกว่า Starbucks ออกกาแฟกระป๋องใหม่ขายในเซเว่นใช่เลย 3 รสชาติ 49 บาทต่อกระป๋องคู่แข่งขาย 35 ขาย 25 ขาย 17 โอ้โห ราคานี้จัดหน่อยเลยแล้วกัน
940 บาทของเพราะว่าคือแต่นั่นคือ Cookie.
โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มจากอเมริกาโน่ no sugar ก่อนนะครับ เปิดเสียง เสียงแบบผู้ดี ตีนแดงตะแคงตีนเดิน โอ้โห เป็นไงครับ โอเลี้ยง test แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับ no sugar สลับกล้องมา นี่ครับ no sugar เฮ้ย มันมีความเป็น Starbucks อยู่จริงๆ ไม่เลวไม่เลว คือมัน เรารู้เลยว่ามันไม่ใช่แบบโรบัสต้าจัดๆอ่ะ มันเป็นอเมริกาโน่ รสมันไม่ดีด ละมุนดิ ไปปลายมีติดซุปไก่บางๆกำลังดี ผมชอบกินซุปไก่ก็เลยโอเค ลองอันที่สอง นี่คืออะไร อเมริกาโน่ใส่ sugar ใช่ไหม ฟังเสียง นึกว่าเปิดสิง เท จุ๊บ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 น้ำปิดปีน้ำปิดปี พอพอพอ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอนกันพอดี เหมือนเดิม กลิ่นหวานออกนะ โอเค โหต้องยอมรับว่า มันทำ character Starbucks ในร้าน Starbucks ได้จริงๆ ดีครับ สองตัวนี้บอกก่อนเลยว่าผมชอบแบบไม่ใส่น้ำตาลมากกว่า เพราะปกติกินแบบไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว กาแฟดำ ปกติชอบกินกาแฟแบบ ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ พวกเสื้อผ้ากางเกงอะไรเงี้ยถอดหมด สุดท้าย เอสเปรสโซ่ลาเต้ทำไมถึงใช้ว่าเอสเปรสโซ่ลาเต้ เพราะว่าอะไร ไม่รู้ละ กดเปิดกันเลย เอสเปรสโซ่ลาเต้เหรอ ลาเต้เหรอ ลาเต้เหรอชัวร์ สีได้ไหมเพื่อน โอเค เหมือนเดิม แต่พอเป็นนมนี่นะ กลิ่นมันค่อนข้างไปทาง กาแฟกระป๋องพวก เบอร์ดี้อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นนะ พูดถึงกลิ่นอย่างเดียวกันนะ ผมว่า อันนี้เนี่ยยังมีความแตกต่างจากกาแฟกระป๋องทั่วไปในเซเว่นน่ะน้อย เนื่องด้วยว่ากลิ่นนมเนี่ยมันกลบค่อนข้างหมดนะ ก็กินลื่นดีนะ เต็มปากเต็มคำ ข้อดีก็คือมันไม่ แหลมมันไม่กระแทกมันละมุนไปเรื่อยๆนะก็เนี่ยสามอัน Starbucks doubleshot ใครถูกใจตัวไหนอยากลองตัวไหนลองได้ส่วนตัวผมเลือก Americano no sugar นะครับ